PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่ากำลังจะเปลี่ยนเกมการรักษามะเร็งเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Antibody Drug Conjugates หรือที่เรียกสั้น ๆ ว่า ADCs
ค่ะ เป็นหัวข้อที่กำลังมาแรงมาก ๆ เลยค่ะ
เรามีข้อมูลจากเอกสารประกอบคอร์สของวิศวกรโรงงานผลิตยามา เดี๋ยวเรามาลองเจาะลึกกันดูนะครับว่าแก่นของมันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่า ADCs คืออะไร กลไกการทำงานเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงมีความสำคัญในการพัฒนายาโดยเฉพาะยาต้านมะเร็งยุคใหม่นี้นะคะ
ครับ ที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ มันพยายามจะแก้ปัญหาของเคมีบำบัดแบบเดิมๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือเรื่องการส่งยาให้ตรงเป้ามากขึ้น เหมือนติด GPS ให้ยาไปหาเฉพาะเซลล์มะเร็งเลย ลดผลกระทบเซลล์ดีๆ ไปได้
ถูกต้องเลยค่ะ คือแนวคิดหลักจริง ๆ มันคือการรวมเอา 3 ส่วนประกอบสำคัญเข้าด้วยกัน ส่วนแรกก็คือแอนติบอดีที่ทำหน้าที่เหมือนหน่วยสอดแนม คอยหาเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงมากๆ คือโปรตีนที่อยู่บนผิวเซลล์มะเร็ง
อืม ครับ
ส่วนที่ 2 คือยาออกฤทธิ์หรือ payload อันนี้มักจะเป็นยาเคมีบำบัดที่แบบว่าแรงมากๆค่ะ และส่วนที่ 3 ก็คือตัวเชื่อมหรือ linker ที่ทำหน้าที่สำคัญมากในการยึดสองส่วนแรกเข้าไว้ด้วยกัน แล้วก็ควบคุมการปล่อยยาด้วยค่ะ
แสดงว่าที่ต้องพัฒนา ADCs ขึ้นมาก็เพราะว่าเคมีบำบัดแบบเดิมๆ มันเหมือนระเบิดที่ลงแล้วโดนไปหมดทั้งเซลล์ร้ายเซลล์ดี
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ เคมีบำบัดทั่วไปเนี่ย ข้อจำกัดหลักๆ ก็คือผลข้างเคียง เพราะมันไม่ได้แยกแยะชัดเจน มันโจมตีเซลล์ที่แบ่งตัวเร็ว ซึ่งเซลล์ปกติบางชนิดในร่างกายเราก็แบ่งตัวเร็วเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ ADCs ก็เลยถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้ คือพยายามนำส่งยาที่มีฤทธิ์แรงเนี่ยให้พุ่งไปที่เซลล์มะเร็งเป็นหลัก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา แล้วก็พยายามลดผลกระทบต่อเซลล์ปกติให้น้อยลง
เข้าใจครับ งั้นมาดูส่วนประกอบทีละส่วน ตัวแอนติบอดีนี่คือเหมือนเป็นหัวหอกนำทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การเลือกเป้าหมายหรือแอนติเจนบนเซลล์มะเร็งนี่คงสำคัญมากๆเลย
สำคัญที่สุดเลยค่ะ การเลือกแอนติเจนที่เหมาะสมเนี่ยคือหัวใจเลย ต้องเป็นตัวที่พบบนเซลล์มะเร็งเยอะๆ แต่พบน้อยหรือไม่พบบนเซลล์ปกติเลยยิ่งดี เพื่อให้แอนติบอดีเนี่ยมันนำยาไปส่งได้ถูกที่จริง ๆ ค่ะ
ครับ
ส่วนตัว payload หรือยาที่บรรทุกไปก็ต้องเลือกตัวที่แรงจริง ๆ นะคะ เพราะยาที่ไปถึงเป้าหมายเนี่ยปริมาณอาจจะไม่เยอะมาก ก็ต้องมั่นใจว่ามันแรงพอที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งได้ อย่างเช่น พวกยาที่ไปยับยั้งการแบ่งตัว หรือว่าไปทำลาย DNA ของเซลล์มะเร็งโดยตรง
ครับผม และทีนี้ตัวเชื่อมหรือ linker อันนี้ก็น่าสนใจมาก คือต้องเกาะยาไว้ให้แน่น ๆ ตอนอยู่ในเลือด แต่พอถึงเซลล์มะเร็งปุ๊บ ต้องปล่อยยาออกมาได้พอดี
ใช่ค่ะ
ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ มันทำงานยังไงครับเนี่ย
จุดนี้เป็นจุดที่ทั้งซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆเลยค่ะ linker ที่ดีเนี่ยต้องมีความเสถียรสูงในกระแสเลือด คือต้องไม่ปล่อยยาออกมาก่อนเวลาอันควร
ครับ
แต่พอ ADC ถูกเซลล์มะเร็งเป้าหมายนำเข้าไปข้างในเซลล์แล้วที่เรียกว่า internalization นะคะ สภาพแวดล้อมข้างในเซลล์อย่างเช่น ความเป็นกรดด่างที่เปลี่ยนไป หรือว่ามีเอนไซม์บางชนิดเฉพาะในเซลล์มะเร็งเนี่ย มันจะไปกระตุ้นให้ linker ปล่อยยาออกมา
อ๋อ
ค่ะ ซึ่ง linker ก็มีหลายแบบนะคะ หลักๆก็แบ่งเป็นแบบที่ถูกตัดได้หรือ cleavable linker ซึ่งมันจะถูกตัดโดยสภาวะภายในเซลล์ที่ว่าไป กับอีกแบบคือแบบที่ตัดไม่ได้หรือ non cleavable linker อันนี้ยาจะออกฤทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อตัวแอนติบอดีเองถูกย่อยสลายไปในเซลล์แล้ว
โห การออกแบบ linker นี่คือต้องละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์เลยทีเดียวค่ะ ต้องเลือกให้เหมาะกับทั้งแอนติบอดี ยา แล้วก็ชนิดของเซลล์มะเร็งด้วย
ถ้าให้สรุปกระบวนการทำงานทั้งหมด ตั้งแต่ ADC เข้าไปในร่างกาย จนถึงตอนที่มันออกฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็ง พอจะเล่าให้เห็นภาพง่ายๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือเริ่มจาก ADC เนี่ย มันจะไหลเวียนไปในกระแสเลือดของเรา พอเจอเซลล์มะเร็งที่มีแอนติเจนเป้าหมายอยู่บนผิวเซลล์ ตัวแอนติบอดีใน ADC ก็จะเข้าไปจับกับแอนติเจนนั้นอย่างเฉพาะเจาะจง
ครับ
จากนั้นเซลล์มะเร็งก็จะเหมือนกลืนเอา ADC ทั้งโมเลกุลเข้าไปข้างในเซลล์ พอ ADC เข้าไปอยู่ในเซลล์แล้ว สภาวะแวดล้อมภายในเซลล์ก็จะทำให้ linker ทำงาน คือปล่อย payload หรือตัวยาออกมา
แล้วยาที่ปล่อยออกมาก็จัดการกับเซลล์มะเร็ง
ถูกต้องค่ะ ตัว payload ก็จะเริ่มออกฤทธิ์ทำลายเซลล์มะเร็งจากภายในเลย เป็นกลไกที่ค่อนข้างตรงเป้ามาก
ฟังดูฉลาดมากเลยครับ แต่ก็คงมีความซับซ้อนในการออกแบบผลิตไม่น้อยเลย
ๆ ใช่ค่ะ
มีประเด็นอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่น่าสนใจอย่างเรื่องอัตราส่วนยาต่อแอนติบอดีที่เรียกว่า DAR อันนี้มีผลยังไงบ้างครับ
อ๋อ เรื่อง DAR หรือ Drug to Antibody Ratio นี่ก็สำคัญมาก ๆ ค่ะ มันคือจำนวนโมเลกุลของยาที่เกาะอยู่บนแอนติบอดีหนึ่งตัว
ครับ
ถ้า DAR ต่ำไป คือมียาน้อยไป ประสิทธิภาพในการทำลายเซลล์มะเร็งก็อาจจะไม่เพียงพอ แต่ถ้า DAR สูงเกินไป ก็อาจจะส่งผลเสียต่อคุณสมบัติของตัว ADC เอง เช่นทำให้มันไม่เสถียร หรืออาจจะเพิ่มความเป็นพิษต่อร่างกายโดยรวมได้ค่ะ
อ๋อ คือต้องหาจุดที่พอดีพอดี
ใช่ค่ะ การหาค่า DAR ที่เหมาะสมที่สุด หรือ optimal DAR เนี่ย เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการพัฒนา ADC เลยค่ะ ต้องสมดุลทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัย
เข้าใจเลยครับ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ มีตัวอย่าง ADC ที่ประสบความสำเร็จ ได้รับการอนุมัติให้ใช้รักษาผู้ป่วยจริง ๆ แล้วบ้างไหมครับ พอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับ
มีค่ะ มีหลายตัวที่ประสบความสำเร็จและใช้กันอยู่จริง ๆ ในปัจจุบัน อย่างเช่นTDM1 หรือชื่อการค้าคือ Kadcyla ที่ใช้รักษามะเร็งเต้านมบางชนิด หรืออีกตัวก็ Brentuximab Vedotin หรือ Adcetris อันนี้ใช้รักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองบางชนิดค่ะ
การที่มียาเหล่านี้ออกมาใช้ได้จริง ก็เป็นการยืนยันว่าแนวคิด ADC นี้มัน work จริง
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องยืนยันว่าเทคโนโลยีนี้มีศักยภาพสูงมาก แม้ว่าจะยังมีความท้าทายอยู่บ้างก็ตาม
ความท้าทายที่ว่า นอกจากเรื่องความซับซ้อนในการผลิต การหาค่า DAR ที่เหมาะสมแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็คงเป็นเรื่องต้นทุนการผลิตที่ยังค่อนข้างสูงอยู่ค่ะทำให้ราคายาอาจจะยังสูง แล้วก็ความเป็นไปได้ที่เซลล์มะเร็ง จะเกิดการดื้อต่อยา ADC ขึ้นมาได้ เหมือนกับการดื้อยาอื่นๆ
อ๋อครับ
และถึงแม้ว่า ADC จะพยายามลดผลข้างเคียงเทียบกับเคมีบำบัดแบบเดิม แต่ก็ยังอาจมีผลข้างเคียงบางอย่างที่ต้องเฝ้าระวังและจัดการกันไปค่ะ
ครับผม แต่โดยรวมแล้ว ADC ก็ถือเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญเลยนะครับ คือเป็นการรวมเอาความจำเพาะของแอนติบอดีมาบวกกับพลังทำลายของยาเคมี
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ได้การรักษาที่ตรงจุดมากขึ้น แม่นยำขึ้น
ถูกต้องค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากของการนำความรู้จากหลาย ๆ สาขา ถึงชีววิทยา เคมีหรือแม้แต่วิศวกรรม มาบูรณาการเข้าด้วยกันเพื่อสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์จริง ๆ ค่ะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับ สุดท้ายนี้มีมุมมองเกี่ยวกับอนาคตของ ADC ที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อไหมครับ ว่ามันจะพัฒนาไปทางไหนได้อีก
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ ก็คงเป็นเรื่องที่ว่าเทคโนโลยี ADC รุ่นใหม่ ๆ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร จะมีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นอีกบ้าง อย่างเช่นการพัฒนา linker ที่ฉลาดขึ้นไปอีก หรือเทคนิคการเชื่อมต่อยาเข้ากับแอนติบอดีที่แม่นยำกว่าเดิม ควบคุมจำนวนยาได้เป๊ะๆ
ครับ
หรืออาจจะเป็นการขยายขอบเขตการนำ ADC ไปใช้รักษาโรคอื่น ๆ นอกเหนือจากมะเร็ง ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการศึกษากันบ้างแล้ว แนวทางเหล่านี้ล่ะค่ะที่น่าจะเปลี่ยนโฉมหน้าการรักษาโรคต่างๆ ในอนาคตได้อีกมากเลยทีเดียว ก็เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ